อ่าสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอบเรื่องการทำอาหารในเตาอบกันนะครับ โอ้เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ เออเตรียมใส่หมวกก่อนไม่นี่หมวกของฉัน นะฮะเอาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทุกคนเริ่มทำได้ใส่ใส่ใส่สือหือหือหือใส่ใส่ใส่ ใส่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 จุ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  จุจุ อ่านี่ถึงเวลาแล้วนะ คนแรก นี่ กินกิน เออ เออตาฉันแล้วนะ นี่แฮมเบอร์เกอร์ ฉันนี่จะเค้กเค้กเห็ดจ้า สุว่าไก่ย่าง พิซซ่าเฟรนช์ฟราย อืมฉันน่ะใส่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  ใส่ใส่โอ้ เฮ้ย ไม่ไม่อย่าใส่อย่าใส่ อืมใส่เถอะใส่เถอะ จืด เออเตา ต้นฉบับจาก เคียเตติง
I'm an albatross. I'm an albatross.